ใส่ไปเลย <coughs> ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่เลยครับผม ย่างหมึกครับผมย่างหมึกกระดองแล้วก็เอ็นหมึกพี่น้อง มาแซ่บๆนัวๆนำกันกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ หนวด คักอยู่นี่เดี๋ยวตัดก่อนพี่น้องมไปคำเดียวมันสิโพดหลาย <laughs> ใส่น้ำจิ้มลงไป พี่น้อง จวดครับ น้ำจิ้มเขา จัดจ้านแน่พี่น้อง ใส่ไปเลย <coughs> คำใหญ่ๆไปเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้อาจจะยินเสียงรถแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ปั่นผ้าอยู่หม่องข้างนอกพี่น้อง <laughs> ไม่ได้เปิดไว้ กรุบๆครับ ว้า คักๆ <laughs> ว้า คักอยู่ตอนนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ จัดจ้านครับ <coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนัวๆนำกันครับผม <laughs> มื้อนี้ก็หยุดอยู่ห้องพี่น้องเพิ่งไล่ตอบคอมเมนต์แล้ว <laughs> ก็เลยมานั่งถ่าย บางหันตอบช้าแน่ <coughs> 2-3 มื้อบางหัน เลิกงานเดึกพี่น้อง <laughs> ติดใจหนวดมา จุ่มลงไปครับ <laughs> เบิ่งน้ำหยดแล้วพี่น้อง กรุบกรุบกรุบนะพี่น้อง <laughs> คักๆพี่น้อง <coughs> ฉีกบ่ขาดเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ใส่กับผักสลัด กินมาครับ เมียเพิ่นหยุดหลายมื้อพี่น้อง เดือนนี้หยุดจักมื้อ16มื้อ
เฮ็ดงานครึ่งเดือน
<laughs> ย้อนพิษโควิดพี่น้องเอ้ย
น้ำจิ้มแซ่บบ่ซิมมันก่อนเดี๋ยวสิได้
เนาะ
อืมมันแซ่บไหม
ได้อยู่เอามา
จัดจ้านมากอ่ะ เผ็ด
จวดแห้งเอา แต่แม่นผู้จังหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่แม่นบ่มีโควิดเนาะนี่เมื่ออยู่บ้านนะติ16มื้อนี่ได้อยู่นำลูกสำบายเลย นี่เมื่อบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไผเมื่อจากกรุงเทพหรือว่าแหล่งที่มันมีแบบแหล่งโควิดเนาะ เฮ็ด ไทบ้านบ่มาใกล้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
เราก็ต้องป้องกันคนในครอบครัวพร้อมแหละ บ่ได้ว่า
แล้วก็เมื่อก็บ่รู้ว่าโรคมันสิติดไปนำเราบ่ติ บางเทื่อเราอาจสิแข็งแรง แต่ถ้าโรคมันติดไปนำเราไปติดผู้อ่อนแอจัง <laughs> ผู้อ่อนแอ
ว่าให้เจ้าของ
<laughs> นะมักแตงไหม
เอ็นมันค่ะ
ปลาหมึกก็โตใหญ่คักพี่น้องเอ้ย เบิ่งในกล้องอาจสิโตคือจั่งโตน้อยๆเนี่ย ตัวใหญ่คัก โตส่ำฝ่ามือ พอย่างแล้วมันหดลงไป เห็นไหมครับ โอ้ ยันลมปากบ่เนาะ <laughs> เห็น ตัดซะเนาะ <laughs> เป็นจั่งใด
ปากกว้างเขากินได้อยู่หรอ
<laughs> ว่าแต่ผัวแซ่บ
โอเคเนาะ
จัดจ้านมาก เอาละ เอา ใส่กัน <laughs> ตัวใหญ่ครับ แบบอ๋อว่าสิว่าแบบเป็นหน่วยก็มี หยิบไปเติง
กินแล้วเผ็ด
เอาบ่ ว่าสิป้อนคำสุดท้ายว่าสิว่า เอาพี่น้องคำสุดท้ายแล้ว เบิดมัน เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็มากิน หมึกย่างเนาะหมึกกระดองแล้วก็เอ็นหมึกให้พี่ให้น้องเบิ่ง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อย่างไรพี่น้องถ้ามาคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้องสิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไป การกินอาจจะบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พบกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม